เมื่อช่วงสายวันที่ 17 มิถุนายน นายเทวินทร์ มีทรัพย์ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขื่อนเขาแหลม อำเภอสังขบุรี จังหวัดกาญจนบุรี พร้อมทหารชุดเฉพาะกิจลาดหญ้าและชาวบ้าน ร่วมกันตรวจสอบบริเวณเสาตอม่อสะพานอุตตมานุสรณ์หรือสะพานมอญ หลังเกิดเหตุฝนตกหนักติดต่อกันมาหลายวัน ทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำซองกะเลียมีระดับสูงขึ้นกว่า 2 เมตร และเริ่มไหลเชี่ยวกราก นอกจากนี้ตามบริเวณที่ค้ำสะพานและตอม่อเริ่มมีเศษกิ่งไม้เศษสวะต่างๆลอยมาอัดแน่นติดที่ตอม่อ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้นำเรือลงไปช่วยรื้อเศษสวะออก โดยใช้เวลานานกว่า 3 ชั่วโมงจึงแล้วเสร็จ จากนั้นได้วางแผนจัดชุดเฝ้าระวังคอยสังเกตการณ์ในช่วงฝนตกหนัก ระดับน้ำขึ้นสูง เพื่อป้องกันเหตุไม่คาดฝันสะพานมอญพังเสียหายเหมือนดังเช่นปีพ.ศ. 2556
ใช่ป่ะ
เป็นกอง แล้วก็ลำพวกลำยาว
ถ้ามันเป็น ต้นไม้ขออนุญาตเดี๋ยวอุทยานต้องใช้นะ
ปานอุตัก
ย่อเหรอ
โอ้ยตายแล้ว
อ้าวไปจักอยู่ไหนอ่ะ อ้าว
อ้าว โอ้โห
ลงทุนน่าดูเลย
เดี๋ยวเรือดันแล้ว เดี๋ยวเราวิ่งเข้าช่องรู รูนี้เข้าไม่ได้รูนี้หมดแล้ว รูนี้ขยะหมด ต้องไปรูหน้า
อ๋อ